สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ลูกสาวหล่าพามาชมพระราชวังเก่านะคะ ที่อยู่เมืองเบอร์ลินนะคะ พระราชวังแห่งนี้นะคะ ชื่อว่า Charlottenburg นะคะ Charlottenburg Palace นะคะ พี่น้องคะถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันเลยนะคะ พี่น้องคะเบิ่งนะจ๊ะสวยงามอลังการนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ พี่น้องคะขอบคุณที่รับชมด้วยกันนะคะ
Oh, that does look good, doesn't it? You can see that's really good.